คันนี้ก็เป็น yamaha fino ครับผม ขี่จนน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ มีอะไรเสียหายบ้างนะครับผม และราคาค่าซ่อมเท่าไหร่นะครับผม นี่ ฟีโน่นะครับ ตัวนี้นะครับผม ครับ อันดับแรกก็คือลูกสูบนะครับผม นี่เป็นรอยนะครับผม สลักลูกสูบติดกับปลายก้านนะครับผม ทำให้ไม่สามารถถอดสลักลูกสูบออกได้นะครับ เราต้องใช้ตัวดูดออกนะครับ แล้วก็แต่งปลายก้านให้มันเรียบนะครับ สองก็โซ่ราวลิ้นนะครับ ยืดนะครับ สาม นี่สะพานโซ่ราวลิ้นแตกนะครับผม แตกเกิดจากความร้อนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นพวกไฟเบอร์นะครับผม พลาสติกแข็งไฟเบอร์นะครับ โดนความร้อนมากก็กรอบแบบนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับ เสื้อสูบเป็นรอยนะครับผม นี่ ต้องคว้านนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม แคมนะครับ แคมเป็นร่องนะครับผม นี่ดู ต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็รถจะวิ่งไม่ออก เพราะว่าไอดีไอเสียต่ำนะครับผม แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม นี่กระเดื่องนะครับ เป็นร่องเป็นรอย ถ้าเราใส่เข้าไปเครื่องจะเสียงดังแก๊กๆนะครับผม ก็วาล์วไอดีไอเสียนะครับผม โดนความร้อนสะสมมากก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหกอย่างนะครับ แล้วก็พวกน้ำมันเครื่อง พวกปะเก็นนะครับผม ตีราคาค่าซ่อมนะครับผม รวมทุกอย่างนะครับผม แล้วก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายให้นะครับ แล้วก็พวกเปลี่ยนหัวเทียนนะครับผม ดูไส้กรองอากาศให้ พร้อมจบนะครับผม ตีราคาไว้อยู่ที่ร้านก็ทำประมาณ 2,500 นะครับผม 2,500 นะครับ ราคานี้นะครับ พร้อมขี่นะครับ ดีกว่าไปซื้อคันใหม่ครับผม ประมาณ 2,500 นะครับ สนใจก็ทักมาช่างแหล่ปทุมนะครับ มีเบอร์โทรด้วยนะครับผม อยู่ที่หน้าปกนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม